พูดถึงเรื่องวีซ่าของพี่สาวหมิวเนาะ พี่สาวหมิวแกลงทะเบียนอยู่ 3 ครั้งนะคะไม่ผ่าน พี่สาวหมิวลงทะเบียนอยู่ 3 ครั้งแรกก็ไม่ผ่าน ครั้ง 2 ก็ไม่ผ่าน ครั้งที่ 3 ก็ไม่ผ่าน ก็คือลงอาชีพธุรกิจเนาะ ธุรกิจแต่ในความคิดของหมิว หมิวคิดว่าเขาน่าจะคัดกรองว่าอายุ 20 ถึง 35 มีความเสี่ยงที่จะลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศเกาหลีเยอะ ก็คือหมิวสังเกตเห็นของพี่สาวหมิวเนาะ พี่สาวหมิวอายุ 30 ปี พี่เขยหมิวอายุประมาณ 35 ปีนี่แหละ สองคนนี้นะคะ ลง 3 รอบก็ไม่ผ่านน่ะ ลง 3 รอบก็ไม่ผ่าน ของพี่สาวหมิวลง 3 รอบไม่ผ่านหมิวก็เลยให้แกทำวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะ วีซ่าเยี่ยมเยียนมา ก็คือพี่สาวหมิวแกไม่โชคดีหน่อยที่แกไม่ได้เปลี่ยนทะเบียนไม่ได้เปลี่ยนนามสกุล ถ้าสมมติว่าคนละนามสกุลมันก็จะได้แบบว่าเอกสารเปลี่ยนนามสกุลอะไรเยอะแยะเนาะ แต่ว่าโชคดีหน่อยแกไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลก็แบบว่าเป็นพี่สาวแท้ๆเนาะ เป็นพี่สาวแท้ๆแล้วก็ไปยื่นทำวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะ วีซ่าเยี่ยมเยียนของเกาหลีใต้นะคะ ก็คืออยู่ได้แค่3 เดือนนะคะ 90 วันเหมือนท่องเที่ยวเลยค่ะ เหมือนวีซ่าท่องเที่ยวเลยค่ะ อยู่ได้ไม่เกิน 90 วันนะคะ อยู่ได้ไม่เกิน 90 วัน ก็เอกสารก็เยอะนะคะ เอกสารก็เยอะ เขาก็จะถามว่าคุณมีความสัมพันธ์กับใคร ก็คือหมิวเนาะเป็นน้องสาวก็มีทะเบียนบ้านเนาะ ทะเบียนบ้านที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็นามสกุล ชื่อแบบว่ายืนยันความสัมพันธ์ว่าเป็นพี่สาวแท้ๆ แล้วก็จะขอเอกสารหมิวด้วย เอกสารหมิวก็คือวีซ่า F6 แล้วก็ทะเบียนสมรส ทะเบียนยืนยันครอบครัวทางเกาหลีก็คือหมิวนะมีชื่อในทะเบียนบ้านเกาหลีแล้วเนาะหมิวก็ทะเบียนอะไรนะอัปเดตทะเบียนบ้านก็คือหมิวชื่อหมิวอยู่ทะเบียนบ้านเกาหลีก็เอกสารก็เยอะอยู่นะคะ ก็เราก็มั่นใจอีกระดับหนึ่งเพราะว่ามีคนรับรองให้ โอป้าแกเป็นคนรับรองให้ แล้วเขาก็ทำเอกสารยื่นขอวีซ่านะคะ ก็รออยู่ประมาณสัก 24 วันนะคะ รอ 24 วัน แต่ว่าระหว่างที่เรายื่นเอกสารวีซ่าเราต้องเช็คโทรศัพท์เราด้วยนะเผื่อกงสุลอย่างเงี้ยเขาโทรมาถาม อย่างเช่น กรณีของพี่สาวหมิวเนาะกงสุลเขาโทรมาถามโอป้าเนาะว่าโอป้าโอป้าทำงานอะไรทำไมคุณไม่แบบว่าโอป้าแกไม่มีเงินเข้าทุกเดือนเนาะแต่แกก็คือแกทำอาชีพเกษตรกร เกษตรกรก็คือแกทำสวนทำไร่ทำนา แกไม่มีเงินเข้าทุกเดือน เขาก็เลยสงสัยว่า ถ้าคุณเชิญญาติพี่น้องมา แล้วคุณจะสามารถเลี้ยงเขาได้หรอ เพราะอะไรเขาต้องเช็ค statement ก็คือเงินเดือนเข้าหลัง 6 เดือนนะคะ 6 เดือนก็คือ เช็ค statement 6 เดือน โอป้าก็เลยไปขอที่ธนาคาร statement 6 เดือนก็คือเขาจะถามว่าการเงินคุณแน่นหรือเปล่า คุณจะเชิญคนอื่นเข้ามาการเงินคุณแน่นหรือเปล่า เขาก็อาจจะสงสัยด้วยแหละว่าคนรับรองให้ทำไมไม่มีเงินเดือนเข้าทุกเดือนทุกเดือน เพราะว่าโอป้าแกมีสวนแกทำเกษตรกร แกไม่มีเงินเข้าทุกเดือนเนาะแกไม่ได้ทำงานแบบไม่ได้ทำงานบริษัท ไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการ แต่เป็นเกษตรกร เกษตรกรก็คือทำไร่ทำนาทำสวน มันจะมีเงินเข้าปีละก้อนนะคะ เงินเข้าปีละก้อนไม่ได้เข้าทุกเดือน แกก็เลยไปทำ statement ส่งให้เขาส่งเมลให้กงสุลแล้วแกก็อธิบายว่าแกทำเกษตรกร แกก็เหมือนว่าประมาณสิ้นปีจะมีเงินเข้าเป็นเงินก้อนนะเข้า แต่ว่าไม่มีเงินเดือนทุกทุกเดือนเข้า ก็แกก็ให้เหตุผลประมาณนี้ พอให้เหตุผลประมาณนี้ก็คือวีซ่าพี่สาวก็ออกค่ะ วีซ่าเยี่ยมเยียนของพี่สาวก็ออก ก็โอเคนะคะ ก็โอเคก็ถือว่าโชคดีหน่อยนะคะ โชคดีหน่อยที่แบบว่ามีคนรองรับให้ ถ้าแบบว่าคุณอยากเข้าเกาหลีง่ายๆ คือถ้ามีคนรองรับให้ รับรอง ถ้ามีคนรับรองให้100%ทั้งร้อยคุณต้องผ่านแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ากฎหมายเกาหลีเขาแรงอยู่แล้ว ถ้าใครสมมุติว่าเขารับรองให้ใครอย่างเงี้ย แล้วคนที่เข้ามาแอบหนีอย่างเงี้ย ประวัติเสียนะคะ คนที่เชิญเข้ามา คนที่รับรองเข้ามาประวัติเสีย แล้วกฎหมายเกาหลีเขาแรงมาก เขากฎหมายเขาเกาหลีเขาแรงมากเลยนะ แรงมาก แรงแบบว่าแบบ ถ้าสมมุติว่าหมิวเชิญเนาะ สมมุติว่าหมิวเชิญญาติพี่น้องหมิวมาอย่างเงี้ย แต่เขาอยู่แบบว่าเวอร์วีอ่ะ เป็นผีน้อยอ่ะหมิวโดนนะ หมิวโดนไม่มีสิทธิ์ยื่นวีซ่าต่อได้ เนี่ยหมิวโดนก็คือกฎหมายเขาแบบว่า กฎหมายเขาแรงจริงๆ เกาหลีใต้นะคะ กฎหมายแรงแล้วก็ทำจริง คุณเขาไม่ได้สนว่าคุณจะมีตังค์เยอะหรืออะไรนะ กฎหมายก็คือกฎหมาย กฎหมายเขาแรงมากๆเลยนะคะ